วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานดอกบ๊วย ตัด ribbon ความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น พับปลายด้านหนึ่งลงมา 10 เซนติเมตร เสร็จแล้วเรามาทำเป็นฐาน 4 โดยหันปลาย ribbon เส้นสั้นขึ้นข้างบนค่ะ ดึง ribbon ให้กระชับ เสร็จแล้วใส่เหรียญ พับ ribbon เส้นสั้นมาทับเหรียญ พับต่อกันไปเรื่อยๆจนครบ 4 เส้น เส้นที่ 4 สอดเก็บปลายค่ะ กลับด้าน สอดเก็บปลาย ribbon เส้นสั้น โดยเราจะสอดไปตามแนวของ ribbon นะคะ ทำให้ครบ 4 เส้นค่ะ ดึงให้กระชับเสร็จแล้วกลับด้าน ต่อไปเริ่มลายใหม่ เริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านขวา บิด ribbon มาทางด้านหน้า ม้วนให้ปลายชี้ขึ้นด้านบน จับ ribbon โค้งมาสอดแบบนี้ค่ะ สอด ribbon ลงตรงใต้ฐานดอกค่ะ ปลาย ribbon ก็จะชี้ลงด้านล่าง ดึงให้กระชับ อีกครั้งนะคะ ribbon เส้นที่อยู่ทางด้านขวาบิดมาด้านหน้า ม้วนปลายชี้ขึ้นด้านบน โค้ง ribbon มาทางด้านหน้า เสร็จแล้วบิดขึ้น ก็จะได้รูปแบบประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วสอดปลายลงในช่องใต้ฐานดอกค่ะ ให้ปลาย ribbon ชี้ลงด้านล่าง ทำเหมือนกันจนครบ 4 เส้นนะคะ ลายใหม่เริ่มจากเส้นที่ชี้ขึ้นด้านบน พับไปทางด้านหลังให้ปลายชี้ไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้วม้วนให้ปลายชี้มาทางด้านขวา โค้ง ribbon มาทางด้านหน้า บิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วสอดปลาย ribbon ลงตรงช่องใต้ฐานดอก ให้ ribbon โผล่ด้านล่างค่ะ อีกครั้งนะคะ จับ ribbon เส้นที่อยู่ทางด้านบน พับไปทางด้านหลังให้ปลาย ribbon ชี้ไปทางด้านซ้าย แล้วหมุนให้ปลาย ribbon ชี้ไปทางด้านขวา โค้ง ribbon มาทางด้านหน้าแล้วปิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง สอด ribbon ลงตรงช่องใต้ฐานดอก จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านบน บิดไปทางด้านหลัง ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้าย หมุนให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวา โค้งริบบิ้นมาด้านหน้า พลิกกลับหลังไปหนึ่งครั้ง สอดปลายริบบิ้นลงตรงช่องใต้ฐานดอก ดึงให้กระชับ ทำแบบนี้ไปจนครบ4เส้นค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปตัดปลายริบบิ้นออกค่ะ โดยเราจะใช้กรรไกรซิกแซกตัดริบบิ้นออกเป็นแนวตรงค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยดอกไม้เรซินตรงกลาง ก็จะเพิ่มความสวยได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ